สวัสดีค่ะ พบกับช่องดาวรุ่ง FAMILY ค่ะ โอ้ เด็กน้อยอ้อน <laughs> เด็กน้อยอ้อนพ่อ เออ
เฮ้ย
เออ เอ้ย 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 ขาหลัง ขาหลัง โดนไม้เรียว นี่ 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 ไม้เรียวแล้วนะ ไม้เรียวแล้วนะ <laughs> เน่ เน่ อย่ายกขาหลัง อย่ายกขาหลังลูก
โดนไม้เรียวเลย
โดนไม้เรียวนะลูกนะ เน่ เน่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะเอาไม้เรียวมาแล้วนะ พุ้นนะ พุ้นนะ คึกแล้วเด้อบัดนี้ คึกแล้วเด้อบัดนี้ อยากให้พ่อเล่นนำ เออ หนูอยากอ้อนพ่ออะ อ้อนพ่อ เออ เด็กน้อยอ้อนพ่อค่ะ อ่ะ กอดกัน กอดกัน รักกัน รักกัน รักกันนะครับ ดูสีหน้าก่อนนะคะ ดูสีหน้าเด็กน้อยรักพ่อนะ ดูค่ะ หนูรักพ่อนะ กอดหนูหน่อย เออ พ่อกอดหนูหน่อย อ่ะ กอด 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 หนูก็เอามือมากอดพ่อสิลูก เอามือมากอดพ่อเร็ว กอด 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 โอ้ อ่ะ พ่อนั่งลง พ่อนั่งลง เออ นั่งลง นั่งลง เออ นั่งลงเล่นด้วยกันนะครับ
เจ็บขาบ่ เจ็บขาบ่
เออ เจ็บขา เจ็บขา ดูเด็กน้อยขี้อ้อน โอ้ กอดขาพ่อ
โอ้ย ไม่ต้องกอดขา
เออ กอดคอ กอดขาด้วย เออ เออ รักกัน รักกัน แก้มยุยยุย แก้มตุยหนุ่ย แก้มตุยหนุ่ย เออ หนูรักพ่อนะ เออ <laughs> ดูสายตา โอ้ย อย่า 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 อย่าเฮ็ดแฮง อย่าเฮ็ดแฮง เออ นั่น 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 พ่อจะเอาไม้เรียวให้แล้วนะ พ่อคันแข้วได้ลูก เออ <laughs> พ่อคันแข้วเด้ อันนั้น เออ
ไปน้ำบอก หาแลน
เออ อ่ะ โชว์งา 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 ไหนงา ไหนงาหนูออกมายัง เอ้ย หนูอย่าเล่นรุนแรง เออ นอน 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 อ่ะ โอ โอ โอหน่อย อ่ะ โอ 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 กล่อมลูกนอนหน่อย อ่ะ กล่อม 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 โอ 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 เอ เอ อ่ะ กล่อม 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 เอ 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 อึ่งเผา เป็นอึ่งเผาเลยมัน เอ้ย เป็นอึ่งเผาแล้วค่ะ
เอ๊ะ แนวมือมานี่
อึ่งอ่าง เป็นอึ่งอ่าง อึ่งอ่าง
มือมาวะ มือมานี่ ลูกนี่
โอ้ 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 คือสิเฮ็ดจังใดบอกนั่น สิเฮ็ดจังใดดอกนี่ เอ้ย เอ้ย โอ้ย จักสิเฮ็ดจังใดดี ลุกแล้ว พ่อไม่นอนเล่นน่ะ หนูอยากให้พ่อนอนเล่นด้วย
ไม่เอาอ่ะ นอนเล่นไม่ได้หรอก
โอ้ย อย่าสิให้เฮ็ดขาหลัง สิติดนิสัย ติดนิสัยขาหลัง ไม่เอานะลูกนะ เล่นแล้ว
ทำให้ไทยคอยเด้อนะเด้อ
เอา ก็อยากเล่นกับพ่อเหมือนเดิมอะ พ่อถือไม้เรียวด้วยนะ เวลาเด็กน้อยดื้อ เอา <laughs> เอาตามตามพ่อ เอ้ย เอ้ย ไปละ
เป๊ะเป๊ะพี่
เออ คึกคะนองละเด้อบัดนี้ เอาไม่เจ็บขาเหรอลูก หายเจ็บขาแล้วบ่ คือแล่นเลย เอ้ย ขี้อ้อน ขี้อ้อน <laughs> พ่อพลอย่าหัดให้ขาหลังเลยสิติดนิสัย เอ้ย หนูอยากเล่นกับพ่อ ไม่ไปไหนหรอกค่ะ อยากให้พ่อเล่นด้วย พ่อลงไปทุ่งนา นี่ นั่น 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 เฮ็ดให้ติดนิสัยเลยเด้พ่อพล นั่น นั่น พ่อพล อย่าหัดให้ลูกชายเป็นอย่างนั้น นั่น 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 เล่นเตลิดได้บัดนี้เด็กน้อย นั่น อยากเล่น
รับได้เลยไหมนี่
เจอนะ เดี๋ยวเจอไม้เรียวพ่อนะ คึกแล้วบัดนี้ อ่ะ งอนแล้วค่ะแม่ แม่จ๋า ลูกชายงอนแล้วค่ะ พ่อพลบอกว่าติดนิสัยแล้วเนี่ย โอ้โห งอนเลยค่ะ งอนเลย หนูเล่นคนเดียวก็ได้ งอนแล้วค่ะ เอา เออ อย่าวิ่ง อย่าวิ่งเร็ว เดี๋ยวขาก็พลิกแพลงอีกลูกเอ้ย ขาหนูจะพลิกแพลงอีกนะ โดนพ่อโดนไม้เรียวใส่เด้อ อย่าสิบกอกสับหัวลูกชายข่อยดิ นั่นเห็นบ่ เออ <laughs> เออ เออ โอ้ย งอนพ่อแล้วบัดนี้ พ่อบ่เล่นนำ นั่น
เอ้ย ขาแม่
เอ้ย คึกแล้วบัดนี้ นั่น แม่กวาดขยะ เจ้าของไปสะเลยบัดทีนี้ ไม่ไปหาพ่อโอเล่ แน่ แน่ ถอย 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 บาง จะไปหาพ่อโอเล่ด้วยนั่น ถอย ถอย ถอยมา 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 นั่น เห็นไหม เห็นไหม พ่อโอเล่เขาโยนระเบิดใส่นะ เห็นไหม ถอยมาเลย ถอยมาเลย พ่อโอเล่เขาตกมันอยู่นะลูกนะ ยังไม่หายดี เออ เออ เด็กน้อยอ่อน อยากเล่นกับพ่อ พ่อไม่เล่นด้วย งอนจะไปหาพ่อโอเล่เลยนะ เอาหนูไม่ไปตามพ่อหรอกหนูจะไปหาแม่ <laughs> หนูจะไปหาแม่แล้ว นั่นนั่น คึกแล้วบัดนี้ เออคุณแม่บอกคึกแล้วล่ะลูก ป่านเจ้าของบ่เจ็บขาเลยนี่
อ่ากี่แก้ว ไปแล้วเนี่ย
โอ้คึกแล้วค่ะคึกแล้วค่ะ เออไปหาแม่ก่อนนะไปฟ้องแม่ก่อนว่าพ่อน่ะ ไม่เล่นด้วย <laughs> แม่พ่อพลไม่เล่นด้วยอ่ะไปฟ้องแม่แล้วค่ะ เออฟ้องแม่แล้ว โอ้พ่อพลไม่เล่นกับหนู
ฟ้องอ่ะ
โอ้
ตีขี้ฟ้องอ่ะ
มาฟ้องแม่แล้วนะคะเอาต้นอีทอนมาให้กินหน่อย เอา จะไปเล่นกับพ่ออีกแล้ว <laughs> มาฟ้องแม่เสร็จจะไปกับพ่อแล้วทีนี้ เอ้ย เอ้ย <laughs> มาแล้ว เอาจะไปยังไงนี่จะไปทางไหนนี่ หนุ่มน้อยจะไปทางไหนนี่ หนุ่มน้อยคึกขนอง คึกขนองใหญ่เลยหนุ่มน้อย งัดทางงัด งัดทางงัดเก่งขนาด นั่น โอ้เก่งขนาดเลยบัดนี้ นั่น โอ้ หนูเก่งไหมอะ <laughs> หนูเก่งไหมอะ หนูเก่งไหม ฮะ
ขึ้นมาว่าเจ้า
แม่หนูเก่งไหมอะ อย่าวิ่งอย่าเล่นตะเลิดมาหาแม่กับพ่อ
อย่ากินเด้อกินเด้อ
ตัวหนูใหญ่กว่าแม่อะ เอ้ย คึกระบาดทีนี้
เตะทึ่ง
<laughs>
เละเลยวะ เตะเตะจุ่มเตะเตะเตะจุ่มเตะเตะเตะจุ่ม
โอ้ยจักสิไปทางไหน สิไปทางไหน <laughs> นี่อย่าสิหัดขาหลังพ่อพ่นเอ้ย ลูกชายสิติดนิสัยดี ไปทางไหนสิไปหาพ่อหรือสิไปทางไหน วนอยู่บัดนี้ เอาคุยกัน คุยกันภาษาพ่อลูก พ่อลูกคุยกัน เออ เออ พ่อลูกคุยกัน พ่อคุยภาษาหนูรู้เรื่องนะลูกนะ <laughs> พ่อพลคุยภาษาหนูรู้เรื่องไหมลูก ฮะ หนูรู้เรื่องกับพ่อไหมนี่ ฮู้เรื่องกันบ่ เว้าอีหยังกัน เอ้ย เด็กน้อยขี้อ้อนค่ะ พอพ่อพลไม่เล่นด้วยก็ไปฟ้องแม่ดาวรุ่ง ว่าพ่อไม่เล่นกับหนู <laughs> เออ งัดทั้งงัดละบัดนี้ งัดทั้งงัดเอา เออ งัด เอ้ย เอ้ย กำแพงสิ กำแพงสิอยู่บ่นั่น กำแพงอะ เออ เอ้ย คึกตลอดค่ะ แม่ๆ จ๋า คึกตลอด ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามแม่ดาวรุ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะคะ
เอา ดึงลงมา
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า น้องวาเลนไทน์สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านครับ